แล้วพี่ตลก
รถใครอะทำไมขับเร็วจัง
ถ้าอย่างนี้ยางมันจะแตก
ไม่ระวัง
ไหนอ่ะ
ไปพัก
พี่อ้อมขอเอามือแบบเราต้องหลบ
เนี่ยอ้อม
หลบทำไมอ่ะ
เดี๋ยวติดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เต้า เขาห่วง
หลบเก่งมาก เออเอาสิ
เฉยๆแล้วแกจะวนทำไมอ่ะ
เออเนาะหลบทำไมอ่ะเนาะ
ว่ายน้ำก่อน เป็นอย่างเจ้าหญิงต้องรอแค่เจ้าชายแต่ที่อาจรู้
เอาคุณอย่าหมุนสิเราไม่อยากเห็นหน้าคุณ
กายมันก็มี
อยู่เฉยๆที่เราคนที่อุ้มน่ะอยู่เฉยๆดิ
โอ้ยน้องนอนเต็มที่แล้วเหรอคะ
เออ
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มเหรอ
ตาเต้ามาลูก
นายยิ้มหวานหน่อย
อาเต้าอาเต้า เต้าเอ้ย
เต้าไหน
เต้าบิ
เต้าไม่มีเลย
ง เต้าไม่มีเลย
เต้ายังไม่มี
ไปทำเต้าไป
ซบใหญ่ซบใหญ่โอ้คิดถึงพ่อเหรอ
พ่อหล่อบอกต่อได้ค่ะ
อืม
เหรอ
โอ้ย
เอ้ยจ๋าไหนแม่ลูกแบบว่า
ใครจะไปหล่อตู้ปัวปลาได้เรา บอกดิ
พี่หวันเหรอ
<laughs>
โอ้ยวันนี้ยืนเป็นพระเอกมิวสิกเลย สวัสดีครับ
โอ้ยแสงดีอ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้คู่หูไม่มา
งานไม่เสร็จ
งานไม่เสร็จ
ใช่
เขาไม่อยู่นิ่งใช่เบลเป็นคนไม่อยู่นิ่ง
พี่แม่สวัสดี
ธรรมชาติไง
ไอ้ยา
บอกนักแก้วดิว่าแทง พี่เบลแทงเป็นไง
โอ้
แม่นปะ
แม่นมากพ่อหนูแทบจะหมดกระเป๋ากระเป๋าเราเลย
ลองตอนนี้ดิ
แล้วตอนนี้พ่อแม่นป่ะ
เฮ้ยเบลทำไม
ไม่แม่น
อ่ะแล้วใครกินอ่ะใครได้อ่ะ
พระบอลตอน
พระบอลได้ เออเดี๋ยวกูไปเอาพระมาเล่นดีกว่าวะ
เธอก็หมุนเหมือนกันกับเราแหละ
เอ๋ น่ารัก
เอาปะล่ะ
ไม่เอา
พี่แก
แล้วเห็นที่แก้วปะ
ไม่
แก้วดูลูกเบ
พี่
เออไอเบลไปเรื่องทำอางใช่
ลเลือกเครื่องสำอาง
มีแต่คนมองผมนะแล้วผมแกล้งทำไปว่าผมไปซื้อเครื่องสำอางอย่างเงี้ยมีแต่คนมอง
เหมือนมากอะเธอเหมือนมากบอกเลย
เขาจะแบบว่าเมีย แม่จ๋า
เนี่ยวันนี้ แป้
ได้เยอะเปล่า
งแพนเค้กไม่มีเลย
ได้เยอะเปล่า
ไม่สวยอะแล้วรองพื้นธรรมดาก็ไม่สวย
ตรงนี้มืดเหรอ
ไม่ต้องใช้ของเขามาปะ อะไรอะออเรนทัล
เราได้ปะ เราได้มาปะ
ไม่ได้ ไม่ได้เว้ย
ไม่ได้มาหรอ
ร้านอะไรก็ไม่รู้
แล้วใช้อะไรอ่ะ
ใช้ของป้าเชง
โอ้ยอยากจะสิ่งร่างแม่เมื่อกี้
รองพื้นเนี่ยรองพื้นหนาไปกิโลเลยไม่สวย
ใคร
แล้วใช้อะไรมา
อะ
แล้วใช้อะไรมา
กวนอิม
เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ผอม
ไม่ผอมก็บ้าแหละ
เขาเบลกินเขาบอกว่าอะไรนะ
หลอกลวงชุดเขาหลอกลวง
อุ้ยพุงใหญ่มากโอ้
ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เบ่งนะ
พุงใหญ่เนี่ยคือใหญ่ที่สุดของเบลแล้ว
อ๋อใจเย็นใจเย็นลูกเอ้ย ใจเย็นลูกใจเย็น
ไม่ มันก็ไม่ได้ผอมนะกระดูกมันใหญ่
อ๋อโอเคลูกโอเคค่ะโอเค
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะลูกพ่อปิดซะแบบนี้
โอ้ไม่โอเค
เดี๋ยวจะฟิตเนสแล้ว
พูดมากี่เดือนแล้ววะ
เดี๋ยว
รอดูนะรอ
พูดมากี่เดือนแล้วคะคุณ
ไม่มีเวลา
เออลอง
นอนยังไม่มีเลย
เข้าใจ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 ได้
เออเอาเข้าใจได้
เข้าใจได้
แม่วันนี้กลับไปกินอะไรดี
พ่อมีปลาร้าเหรอ
เหลือไอ้นี่กุ้งแช่ของพี่ทรายก็ยังอยู่ แต่ว่าเราแช่ไว้ในตู้เย็นอะไม่เป็นไรหรอกมั้งไม่เสียหรอกมั้ง
อะไรแต่เมื่อวาน
ไม่เป็นไร
จะเสียปะ
ไม่เสีย
ไอ้นี่อร่อยไปลองไปหาซื้อกินได้นะต้มยำกุ้งเซเว่นอะ กินป่ะ กินของเวฟป่ะ
กินแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้กินไง
ต้มยำกุ้งเซเว่น อร่อยอร่อยมากจริง แล้วกุ้งมันตัวใหญ่
แบบเบล รีบแบบวันเนี้ยเข้าเซเว่นมีอะไรอร่อยๆกินวะถามนางได้เลย
ใช่ไหม
คือเขานางไปลองมาหมดแล้วทุกเมนู
เออ
บ้านผมต้องเซเว่นอย่างเดียวเลยครับ อย่างพระ